สวัสดีตอนบ่ายเนาะค่ะ สวัสดีพ่อๆแม่ๆพี่ๆ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเนาะค่ะ แม่นค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะ ทีมงานคอนวอยเรากำลังเก็บร้านค่ะ เก็บร้าน เพิ่นตั้งร้านเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ตั้งร้านเรียบร้อยแล้วก็เก็บค่ะ เก็บไปตลาดลองมาซีเออค่ะพี่น้อง ปุ๊บปั๊บฝากพี่น้องเนาะค่ะ กดแชร์ให้หลายๆค่ะ กดแชร์โพสต์นี้ให้พี่น้องบางพลีรู้เนาะค่ะว่ามื้อนี้ เอฟ ซี เพิ่นที่เพิ่นเตรียมมาตลาดนี้ก็ให้เพิ่นได้รู้เนาะค่ะว่าเรากำลังสิทำการย้ายแบบเร่งด่วนเนาะค่ะ ไปตลาดลองมาซีเออบางพลีเนาะค่ะพี่น้อง คะ YouTube พี่ไม่ได้อัปเดตไง
มันให้มันให้ไลฟ์แนวตั้งอย่างเดียว
ใช่ต้องอัปเดตค่ะ อัปเดตก่อน
หรอ เดี๋ยวลงใหม่นะคะแป๊บนึงเดี๋ยวอัปเดตก่อน
ฝากพี่น้องเนาะค่ะ ที่อยู่ในไลฟ์สดเนาะค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย คนเนาะค่ะ กดแชร์ให้ปุ๊บปั๊บก่อนเนาะค่ะ กดแชร์แบบแชร์หลายๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นกำลังสิแบบตั้งท่ามาตลาดหัวถนนเนาะค่ะ ให้เพิ่นหันหัวเนาะค่ะ <laughs> ไปตลาดลองมาซีเออเนาะค่ะพี่น้อง แชร์ช่วยปุ๊บปั๊บแหน่เนาะค่ะ กดแชร์หลายๆให้เพิ่นว่า ให้เพิ่นรู้ว่าเราย้ายเนาะค่ะ ย้ายด่วนย้ายแบบกะทันหันเนาะค่ะ คอนวอยเรากำลังเก็บค่ะพี่น้อง กำลังเก็บ เราย้ายไปเล่นอยู่ตลาดลองมาซีเออเนาะค่ะพี่น้อง รับรองว่าดึก ดึก ดึกแน่นอนเนาะค่ะ ไม่ใช่เที่ยงคืนแน่นอน ดึกในที่นี้หมายถึงอาจจะตีหนึ่ง ตีสอง ตีสาม หรือจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิแจ้ง เดี๋ยวบอสสิแจ้งหน้าเพจอีกเทื่อหนึ่งหรือหน้าเฟซบอสอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าผู้จัดเพิ่นแจ้งมาแล้วเนาะค่ะว่า ดึกแบบดึกดึกเนาะค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ พี่ก้าสวัสดีค่ะ ไลฟ์สดทางช่องหลักอยู่ค่ะ
แจ้งด้วยนะวันนี้ตีสามเลย
ฮะ ตีสามเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ นี่ผู้จัดบอกเองเลย
เสียเวลาเสียเวลาตรงนี้ไปเพิ่มเพิ่มที่ตรงนู้น
โอ้ วันผู้จัดบอกเองเลย ผู้จัดทีมงานป๋าช่วยแจ้งเองเลยค่ะ ว่าดึกดึกดึกในที่นี้คือตีสามว่าซั่นเพิ่นว่า อ่า พี่น้องเนาะค่ะ ฝากพี่น้องเลยเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์หลายๆเนาะค่ะ กดแชร์โพสต์นี้เนาะค่ะ ทีมงานเรากำลังม้างร้านค่ะพี่น้อง สู้ๆค่ะคอนวอยแม่นค่ะพี่น้องเพิ่นตั้งหาแต่แล้วว่าหั้นย้ายด่วนเนาะค่ะ ไปตลาดลองมาซีเออบางพลีค่ะก็บ่ไกลกันค่ะพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าพี่น้องบางคนเพิ่นอาจจะบ่ได้เบิ่งไลฟ์สดเนาะค่ะ บางคนอาจจะเฮ็ดงานอยู่บ่ทันเลิกงานเนาะค่ะ เพิ่นก็สิตั้งท่าท่ามาตลาดหัวถนนเนาะค่ะ ให้พี่น้อง อ่า แชร์ช่วยกันค่ะ ให้เพิ่นได้รู้เนาะค่ะ เลิกงานมาเพิ่นก็สิเห็นแชร์โพสต์ผู้นั้นแชร์แหน่ ผู้นี้แชร์แหน่เนาะค่ะ ก็สิเห็นว่า อ้าว ย้ายบ่ อ่า เพิ่นก็สิได้ย้ายไปนำเนาะค่ะ ลำพังปุ๊บปั๊บไลฟ์สดอย่างเดียวแล้วบ่มีผู้แชร์ให้พี่น้องบางคนเพิ่นก็สิบ่เห็นเนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้มาเบิ่งไลฟ์สดย้อนหลังเนาะ ให้พี่น้องกดแชร์ช่วยกันค่ะ ไหนพ่อกรรชัยบอกเล่นต่อไม่ย้าย <chuckles> ย้ายค่ะ กำลังเก็บแล้วค่ะ ย้าย ย้ายค่ะ ปุ๊บปั๊บรับงานผ่านบอสมาค่ะ รับงานผ่านบอส รับงานผ่านทีมงานผู้จัดป๋าช่วยเรียบร้อยแล้วค่ะ ปุ๊บปั๊บได้รับสายโทรศัพท์โดยตรงจากทีมงานป๋าช่วยเนาะค่ะ แล้วก็โทรไปยืนยันกับบอสอีกทีหนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เราสิย้ายไปเล่นอยู่ตลาดลองมาซีอือเนาะค่ะ ก็อยู่บ่ไกลบ่ไกลกันค่ะ อยู่ใกล้ใกล้กันนี่ล่ะค่ะ ถือว่าอยู่ใกล้ใกล้มากมากเลยค่ะ แต่ว่าย้ายไปอยู่ตรงนั้นมันเล่นถึงดึกได้ค่ะ เพิ่นขออนุญาตได้ฮอดดึกเนาะค่ะ อยู่นี่อาจจะมีปัญหาติดขัดเล็กน้อยเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้เกิดปัญหาหยังหลายเพราะมันบ่ไกลเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นสิมาให้กำลังใจเนาะค่ะ มันบ่ไกลอีหลีค่ะ มันอยู่ใกล้ใกล้กันนี่ค่ะ จ่ายค่าแรงคูณสองเด้อ แอด แม่นบ่คะ จ่ายค่าแรงพี่คอนวอยสองเท่าบ่ <chuckles>
ป๋าสรุปไลฟ์ไม่ได้ อัปเดตก็ไลฟ์แนวนอนไม่ได้
อ้าว ทำไมอะไร เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูดูให้
หนูก็เอาไลฟ์ไม่ได้นะแนวนอน
อ้าวเหรอ เดี๋ยวหนูดูให้ เดี๋ยวหนูดูให้
มันไม่ให้ไลฟ์เลยก็เลยไลฟ์แนวตั้งเลย
เดี๋ยวดูให้ค่ะ สงสารเด้เนาะ <chuckles> มีผู้ใดสิเลี้ยงคอนวอยบ่น้อค่ะ มื้อนี้เลี้ยงน้ำคอนวอยบ่น้อค่ะ <chuckles> ลมเย็นดีสบายค่ะ ทันค่ะ ทัน ตั้งเวทีแป๊บเดียวค่ะ เพิ่นแล่นตั้งเวทีแป๊บเดียวค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่งจะ อ่า บ่ายสามเนาะค่ะ พอดีล่ะค่ะ ทุ่มหนึ่งแสดงเนาะค่ะ เลิกดึกเนาะค่ะ ฝากพี่น้องกดแชร์หลายหลายแหน่เนาะค่ะ มื้อนี้เราย้ายไปตลาดหัวถนนค่ะ แล้วก็แบบว่าเลิกดึกค่ะพี่น้อง เบิ่งได้ถึงดึกดึกเลยเนาะค่ะ คันเล่นอยู่นี่ก็เลิกเที่ยงคืนน่ะค่ะพี่น้อง อยู่นั่นเลิกได้ดึกเลยค่ะ อุ๊ย โอ๊ย ป๊าดพี่น้องรถแหมมีแต่คันงามๆค่ะ เจอกันตลาดลองมาซิเออนะคะ นี่เห็นบ่คะ ตลาดลองมาซิเออคืนนี้ขอให้คนคนหมื่นแตกนะครับ ได้ค่ะ แต่ว่าเนาะค่ะก็พลัง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะค่ะ ที่สิช่วยกันแชร์ ให้อ่า มื้อนี้คนหมื่นแตกเนาะค่ะ เพราะว่า เราบ่ได้ติดป้ายเนาะค่ะบ่ได้ติดป้ายตลาดลองมาซิเออเนาะค่ะมื้อนี้เราติดป้ายตลาดหัวถนนวันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะ เอฟ ซี ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตามาตลาดหัวถนนนะคะ ให้พี่น้องกดไลก์กดแชร์ช่วยกันแชร์หลายๆเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้เราเล่นอยู่ลองมาซิเออย้ายด่วนจั่งซี้เนาะค่ะ ฝากพี่น้องกดแชร์แล้วก็บอกว่าย้ายด่วนจั่งซี้เนาะค่ะ เพราะว่าปุ๊บปั๊บเขียนหัวข้อไว้แล้วเนาะค่ะ ให้พี่น้องกดแชร์ช่วยกันค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ สุดยอดค่ะพี่น้องทีมงานคอนวอยเราตั้งแป๊บเดียวเก็บก็แป๊บเดียวคือกัน <laughs> เก็บใกล้สิแล้วแล้วค่ะ ป๊าดพี่น้อง โอ้ รถมีแต่คันงามๆค่ะ แชร์ให้แล้วจ้ะ ขอบคุณค่ะ เบิ่งดูค่ะพี่น้องรถแหมมีแต่คันงามๆค่ะ เมื่อเช้าออกข่าวเรื่องเสียง อาจจะเป็นวงอื่นมั้งค่ะ แต่ว่าเพิ่นตีข่าวเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงซื่อซื่อ <laughs> เพิ่นเอาภาพเก่าตั้งแต่ก่อนปิดฤดูกาลพู้นค่ะ เพิ่นเอาภาพเก่า แล้วก็อันนี้เวทีเก่าตั้งแต่ก่อนปิดฤดูกาลพู้นค่ะ มาลงข่าว อาจสิเป็นวงอื่นมั้งค่ะ เมื่อคืนหรือเมื่อวานมา
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลอร์ประเสริฐศรีนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดหัวถนนนะครับพอผมมาถึงตลาดหัวถนนปุ๊บได้ฟังข่าวดีปั๊บ
มัน มันดีเหรอพี่
นั่งนั่งกินกาแฟกับปั๊บผมวัดเราก่อนสิบนาทีว่ะ
<laughs>
พี่จะไปทำงานแล้วขับรถมาเท่านั้นแหละ
ปื๊บปั๊บปี๊ปั๊บ
ข่าวไปขึ้นรถปุ๊บพี่ออสย้ายสนาม
<laughs> ทีมงานทุกคนสู้ๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ นี่ค่ะใกล้สิแล้วแล้วค่ะ
น้อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เราย้ายสนาม ตลาดลองมาซีเออร์อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเจอกันนะครับ ก็ นะ
นี่ค่ะพี่น้องใกล้สิเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ยลมแรงคักค่ะ